ทำไมคุณไม่สามารถมีเงินได้มากกว่านี้ ระหว่างที่คุณกำลังอ่านบทนี้อยู่ คุณอาจกำลังบอกว่า ฉันคู่ควรกับรายได้ที่มากกว่านี้ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ได้รับค่าแรงในจำนวนที่ไม่ยุติธรรม หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่สามารถมีเงินได้มากกว่านี้ เพราะพวกเขามัวไปขับไล่ไสส่งหรือกล่าวโทษเงินอยู่ในใจ หรือในบางกรณีแบบเปิดเผย พวกเขาจะพูดราวกับว่าเงินคือสิ่งสกปรก หรือเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้ายทั้งปวง อีกหนึ่งเหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถเจริญรุ่งเรืองเสียที เพราะลึกลงไปในจิตใต้สำนึก พวกเขาแอบมีความรู้สึกว่า มีความสูงส่งดีงามในความยากจน แนวคิดแบบนี้อาจเกิดจากการอบรมในวัยเด็ก ความเชื่อตามขนบธรรมเนียม หรือจากการตีความสิ่งที่ได้อ่านมาแบบผิดๆ เงินและชีวิตที่สมดุล ชายคนหนึ่งบอกกับผมว่า ผมถังแตก ผมไม่ชอบเงิน เงินเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทั้งปวง สิ่งที่เขาพูดแสดงออกถึงจิตที่สับสน จริงอยู่ที่ความรักในเงิน ชนิดไม่ลืมหูลืมตา อาจจะทำให้ชีวิตไม่สมดุล คุณเกิดมาเพื่อใช้พลังและอำนาจที่คุณมีอย่างชาญฉลาด คนบางคนกระหายอำนาจ บางคนกระหายเงิน ถ้าคุณยกให้เงินเป็นใหญ่ในหัวใจ และพูดว่า เงินคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันพร้อมจะทุ่มเทพลังทั้งหมดในการทำเงินมหาศาล ไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่านี้อีกแล้ว ผมรับรองว่าคุณจะได้เงินมหาศาลตามที่ตั้งใจ แต่คุณลืมไปว่าคุณเกิดมาเพื่อมีชีวิตที่สมดุล คุณต้องมีชีวิตที่สงบ มีความรัก มีความสุข และมีสุขภาพที่ดีด้วย ด้วยการตั้งใจให้เงินเป็นเป้าหมายหลักของชีวิต คุณกำลังเดินผิดทาง คุณอาจคิดว่าเงินคือทั้งหมดที่คุณต้องการ แต่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะพบว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณต้องการ มนุษย์ปรารถนาที่จะแสดงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ออกมา ปรารถนาบ้านที่แท้จริงในชีวิต และความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น การเรียนรู้กฎของจิตใต้สำนึก จะทำให้คุณมีเงินล้าน หรืออาจจะหลายหลายล้าน ถ้าคุณต้องการและคิดว่าการมีเงินล้านจะทำให้ชีวิตของคุณคงความสงบ สุขภาพที่ดี และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสรภาพ ความยากจนคือความเจ็บป่วยทางจิต มันไม่มีหรอกศีลธรรมหรือความดีงามในความยากจน มันคือความเจ็บป่วย เช่นเดียวกับความเจ็บป่วยอื่นๆ ถ้าคุณเจ็บป่วยทางกาย คุณย่อมคิดว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น เป็นเรื่องปกติที่คุณจะไปหาคนช่วยจัดการกับความเจ็บป่วยนั้นทันที เช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่มีเงินหมุนเวียนในชีวิต มันมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณ คุณเกิดมาบนโลกนี้เพื่อเติบโต เพื่อขยายขอบเขต และเพื่อมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ คุณไม่ได้เกิดมาอาศัยในรู แต่งตัวขาดขาดซอมซ่อ หรืออดมื้อกินมื้อ คุณควรมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และมีความสำเร็จ ทำไมคุณไม่ควรวิจารณ์เงิน ชำระล้างจิตความเชื่อ ความคิด ความรู้ ทุกอย่างที่แปลกๆเกี่ยวกับเงินเสีย ห้ามเป็นอันขาดที่จะคิดว่าเงินนั้นเป็นสิ่งเลวร้ายหรือสกปรก ถ้าคุณทำเช่นนั้น คุณกำลังจะขับไล่เงินให้ออกไปจากชีวิตของคุณ จำไว้ว่าคุณจะสูญเสียสิ่งที่คุณวิจารณ์หรือกล่าวโทษ คุณไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณวิจารณ์ได้